อาตมาพระภูวัตภูริวฑฺฒโน เป็นพระนวกะที่ วัดท่าประชุม บ้านดอนดู่จังหวัดขอนแก่น บวชมาได้พรรษานี้เป็นพรรษาที่2ครับก่อนบวชเป็นนายแพทย์นะครับเป็นจักษุแพทย์หมอตา ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง แล้วก็เป็นหมอตาเชี่ยวชาญทางด้านกระจกตาครับก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับคืออาตมาก็คิดว่าถ้าอาตมาทำได้นี่ทุกคนทำได้แน่นอนไม่มีปัญหา ถ้ามีความตั้งใจนะครับแต่ต้องมีความตั้งใจจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้อาตมา ตั้งใจก็คือความศรัทธา ในพระธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้านะครับ ช่วยให้อาตมา สามารถตั้งใจ แล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในการดำรงรักษาพระวินัยได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีใจนะครับ ที่ ได้มีโอกาสได้ใช้ประสบการณ์และความรู้ตอนที่เป็นฆราวาสที่เป็นหมอก็ไม่ต้องทิ้ง คือไม่ได้รักษาคนไข้ แต่ว่ามาร่วม โครงการที่เรียกว่าโครงการพระคีลานุปัฏฐาก นะครับหรือพระอสวอาสาสมัครประจำวัด ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ เป็นโครงการที่ ทำให้สามารถได้ใช้องค์ความรู้ของหมอที่มีอยู่มาช่วยรักษาคนไข้แต่ตอนนี้คนไข้ไม่ใช่คนแต่ละคนละ คนไข้ส่วนใหญ่คือเป็นพระนะครับ และนอกจากพระแล้วยังเป็นคนไข้ ในชุมชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็คือ ตัวเอง พระ สงฆ์และชุมชนครับก่อนอื่นต้องรู้ว่าการดูแลสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับข้อหนึ่งเลยพระสงฆ์ต้องเห็นความสำคัญ เพราะแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะสอนว่าร่างกายเป็นสังขารไม่แน่นอนแต่พระองค์ก็ยังทรงสอนอีกว่า สังขารนี้เป็น พาหนะที่สำคัญที่สุดที่เราใช้ในการปฏิบัติธรรม ดังนั้นเราต้องดูแลให้ดีที่สุดนั้นข้อที่1นะครับ ข้อที่2ถึงแม้ว่าเราจะไปออกกำลังกายแบบชาวบ้านจะแบบฆราวาสไม่ได้แต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะดูแลสุขภาพพื้นฐานได้ดีเยี่ยม ข้อหนึ่งเลยคืออาหารนะครับเราเลือกไม่ได้ว่า ใครจะมาบิณฑบาตอะไรแต่เราเลือกที่จะฉันได้ มากพอสมควรฉะนั้นฉันแต่ของที่มีประโยชน์ไม่มีไขมันมากไม่หวานไม่เค็มนะครับให้ครบ5หมู่ ข้อ2คือการออกกำลังกายเราไปฟิตเนสไม่ได้ไปเล่นกีฬาไม่ได้แต่เราสามารถเดินได้ออกกำลังกายได้นะครับเดินบิณฑบาตกวาดลานวัด ทำแค่นี้ก็ออกกำลังกายเพียงพอแล้วนะครับ และข้อที่3ที่สำคัญก็คือ การนอนหลับนะครับ เราต้องนอนน้อยแต่เราต้องนอนให้มีคุณภาพนะครับและข้อที่4นี้เป็นสิ่งที่พระสงฆ์เราทำได้ดีอยู่แล้วก็คือการดูแลจิตใจ นะครับการปฏิบัติธรรมก็คือการดูแลจิตใจฉะนั้นถ้าทำได้4อย่างนี้ คืออาหาร ออกกำลังกาย นอนให้เพียงพอแล้วก็ทำจิตใจให้ สงบ ก็จะดูแลสุขภาพได้ 90% แล้วล่ะครับ